น่าดูเสร็จ สวัสดีครับ เป้ครับ จัดกันเลย Marvel Studios Black Panther Wakanda Forever Official Trailer แล้วนะครับ เออ ช่องเราก่อนหน้านี้ Reaction ไปแล้วหนึ่งคลิปเนอะเป็น teaser นะครับ เออ โอเค มาลุย หนึ่ง สอง สาม go โอ้โห เป็นแบบสีดำไว้ทุก โอ้โห บีบอารมณ์กันอีกแล้วนะครับ ทีชาร่าของเรา เฮ้ย มีให้ดูฝั่งเนมอร์ด้วย
Only the most broken people
อุ้ยขนลุก ขนลุก วูบเลย
can be great healers.
โอ้โห ตัดต่อ โอ้โห เพลง
His people did not call him general or king. They called him Kukulkan,
คุคุคาน
the feather serpent god.
โหเท่ว่ะ แม่งเป็นเทพ โอ้โห บินได้ โอ้โห โคตรเฟี้ยว
You risk eternal war.
He's coming. For the surface world.
อื ม ขึ้นมาแล้ว เฮ้ย โอ้โห แอคชั่นนี่มาก โอ้โห
We know what you whisper.
โอ้โห แต่ละดอก
Lost the protector.
เออ ผู้กำกับเขาชอบฉากรถยนต์เนอะ เออ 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 เออ
Now is our time to strike.
โอ้โห โอ้โห มึงจะเฟี้ยวไปไหน เฮ้ย ไอออนฮาร์ท มาแล้ว โอ้โห โอ้โห สกงสกอร์ประกอบแม่งสุดๆแล้ว โอ้โห แม่งมีการเงียบ โอ้โห แล้วเปิดตัว ชูรี่ แน่นอนแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โห แม่งสุดๆ โอ้โห สิบเอ็ด November นะครับ สิบเอ็ด November โอ้โห แม่งน้ำตาปริ่ม โอ้ยขนลุกขนลุกทั้ง เทรลเลอร์เลย คือมันมีซีนซ้ำนะเออเยอะเหมือนกันนะเออเออช็อตเดิมๆนะครับช็อตซ้ำๆเนี่ยประมาณนึงแต่ก็มีช็อตใหม่ๆ เยอะ แล้วก็โอ้โหหนักไปทางแบบเน้นไปทางดราม่านะเออบีบคั้นทางอารมณ์เหมือนฝั่งเนมอร์เนี่ยเขาก็มีประวัติเออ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 ที่แบบน่าจะมีการเรื่องของการสูญเสียเรื่องของความเศร้าอะไรต่างๆนานาเนี่ยอยู่ด้วย แล้วก็ไม่มั่นใจเลยทำไมต้องมาสู้กันวะตรงนี้แม่งโคตรงงเลย อ่ะเดี๋ยวขอเจาะดู เทรลเลอร์อีกทีนึงแล้วกันเก็บรายละเอียดหน่อยเอาเปิดไฟก่อนเดี๋ยวเมาส์กันไปด้วย โอ้โหคือแม่งเท่ตั้งแต่เปิด เทรลเลอร์แล้วแล้วก็เศร้า ไปพร้อมๆกันนะครับเป็นความแบบ ขาวดำอ่ะคือเป็นการไว้ทุกข์ให้กับคิงทีชาร่านะครับในเรื่องของเราซึ่งมันเหมือนที่ผมพูดไปแล้วจากคลิป teaser นะว่ามันกระทบนะครับมาจากโลกแห่งความเป็นจริง ของเราเพราะว่านักแสดงแชดวิกโบสแมนนะเสียชีวิตไปละ อันนี้น่าจะเป็นแบบพิธีศพอะไรอย่างนี้นะของเขานะเออเออพิธีไว้ทุกข์นะครับของบ้านเขา มีการเอาหน้ากาก อันแรกของ Black Panther เนี่ยมาถือ ส่วนทางฝั่งเนมอร์นี่ artwork การแบบว่าดีไซน์นะเออก็เป็นอีกแบบนึงนะครับเป็นอีกแนวนึงไปคล้ายๆอารมณ์แบบผมไปดูพวกเพจนอกเพจต่างประเทศมาเนี่ยเขาเหมือนแบบอารมณ์คล้ายๆพวกแบบอารยธรรมแอสเท็กชาวมายันมายาอะไรประมาณนั้นนะเออตรงนี้ผมว่าไม่มั่นใจนะข้อมูลตรงนี้ก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับแต่ว่าเท่าที่เห็นเนี่ยมันก็ใกล้เคียงแหละ คือทางเนมอร์เนี่ยเขามองว่าผู้คนเนาะที่แบบ broken people นะครับเขาใช้คำนี้ คือ can be great leaders คือผู้นำที่ดีที่เจ๋งที่เก่งกาจได้เนี่ยเหมือนจะต้องแบบผ่านประสบการณ์เลวร้ายเนี่ยมาก่อนนะตรงนี้เนี่ยเลยไม่มั่นใจนะครับว่าเขาพูดถึงตัวเองเนี่ยด้วยหรือเปล่าเออแต่ว่า Black Panther ของเราเนี่ยอันนี้ผมพูดไปแล้วตั้งแต่คลิป teaser แรกนะเดาไว้แล้วว่าน่าจะเป็นชูรี่นี่แหละแล้วเดี๋ยวตอนท้ายเดี๋ยวดูดูกันอีกทีเพราะว่าชุดนะครับเออมันเป็นทรงที่แบบผู้หญิงนะใส่น่าจะไม่พลิกล็อกละ โอ้โหและซีนลงบัลลังก์นี่แม่งก็โคตรเฟี้ยวเลยนะเออบัลลังก์เป็นเหมือนแบบรูปปากปลายักษ์นะเออน่าจะเป็นแบบปลาวาฬ ปลาฉลามอะไรประมาณนี้นะดูจากฟันนะครับจากการเด็บดีไซน์ของโทรนของบัลลังก์โอ้โหแม่งเท่จริงๆ แล้วก็เหมือนบัลลังก์นะของชาววากันดาเนี่ยว่างเปล่าลง เนื่องจากเสียทีชาร่าไป เออแล้วก็มีการเรียกชื่อนะไม่ได้เรียกว่าเป็นแบบนายพลนายกองทัพทหารนะครับไม่ได้เรียกว่า general หรือว่า king ไม่ได้เรียกว่าราชาฝั่งทางแบบว่าชาวแบบแอตแลนติสเออชาวใต้น้ำเนี่ยผมก็ไม่มั่นใจนะว่าเขาจะเรียกว่าแอตแลนติสหรือเปล่านะอันนี้ผมมั่วนะครับเรียกว่าเป็นแบบชาวใต้น้ำแล้วกันเออเข้าใจตรงกันเนาะแต่เรียกผู้นำนะครับ leader ว่าคุคูคานเออ และก็ชื่อนะครับของคูคูคานเนี่ยความหมาย meaning ของเขาเนี่ยเหมือนเป็นเทพแห่งงูขนนกนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมลองไป search ข้อมูลเพิ่มเติมมานิดนึงเออเขามีนะมันเป็นแบบเป็นเทพนะครับเกี่ยวกับในแบบ mystical นะในโลกปรัมปรานะครับเป็นความนับถือเป็นความเชื่อของชาวมายาใช่จริงๆเป็นเกี่ยวกับวัฒนธรรมของพวกแบบแอสเท็กมายันมายานะครับ feather serpent เป็นงูขนนกเออเป็นสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาตินะครับคือไม่มี อยู่ในโลกของความเป็นจริง เป็นเหมือนแบบเป็นสัตว์ในตำนานอย่างนี้นะเออเออเออแล้วก็เขาเนี่ยไว้เรียกเนมอร์เนี่ยเออ โอ้โหแล้วแม่งโคตรเท่เลยดอกนี้ไอ้ feather นะครับขนนกที่อยู่ตรงข้อเท้าเนี่ยโอ้โหแม่งบินได้ แม่งเฟี้ยวสุดๆน่ะ เออแล้วถ้าจะไปปลิดชีพเนมอร์เนี่ยมันจะเสี่ยงนะครับต่อศึกสงครามตลอดกาลคือก็ไม่มั่นใจนะว่าทำไมนะเขาถึงมาทะเลาะกันนะเออเออตรงนี้นี่ไม่ get นะครับว่าชาวใต้น้ำกับชาววากันดาเนี่ย ทำไมต้องมาตีกันนะเออเออเออรอเขาไปเล่าให้ฟังในในโรงภาพยนตร์ แล้วก็ฉากแอคชั่นนะแล้วก็โทนนะครับแล้วก็ vibe ของหนังของภาพของ visual เนี่ยก็คล้ายๆกับภาคแรกนะเพราะว่าผู้กำกับเนี่ยเป็นไรอันคูเกลอร์นะครับผู้กำกับท่านเดิมกลับมากำกับเขาชอบมีฉากแบบรถเนี่ยเออเออเป็นแบบแอคชั่นที่มีแบบ car chase scene เนี่ยเออเออสไตล์ของเขาเลยโอ้โห แล้วช็อตนี้แม่งสุดๆละเท่สุดขีด <laughs> โอ้โหเนมอร์แม่งแบบไม่ใช่แบบว่าแค่แบบลอยได้ทรงตัวได้แม่งบินแบบชึบชึบชึบ โอ้โห อ่าแล้วก็เปิดตัวแล้วนะครับชุดเกราะของ Iron Heart Riri Williams ซึ่งผมเนี่ยได้เห็นไปแล้วนะครับจากของเล่น <laughs> พวก Action Figure เนี่ยแม่งชอบแบบ spoil หนังก่อนนะครับเห็นแล้วก็แบบดีไซน์เท่ดีสวยงามกันไปเลยน่าจะมีแบบหลาย Mark เหมือนกันนะในเรื่องอันนี้เดานะครับน่าจะมีแบบ Mark วัน Mark ทู อะไรประมาณนี้นะไอ้ Mark หลังอ่ะโคตรเท่เลยไอ้สีแดงๆอ่ะสวยงามมาก เออแล้วก็มีฉากให้เห็นนะภายใน helmet ภายในหมวกกันน็อกนะครับของรีรีวิลเลียมส์โอ้โหเห็นแล้วก็แบบแอบนึกถึงโทนี่สตาร์ค อีกหนึ่ง character ไม่ได้ที่เสียชีวิตไปแล้วใน mcu มันมีการถ่ายทำเนอะมุมกล้องให้เห็นเหมือนแบบว่า interface ของคนเนี่ยที่อยู่ภายใต้หน้ากากเนี่ยว่าเป็นอย่างไร โอ้โห แล้วแม่งเปิดตัวอย่างเฟี้ยว ลงมามีหมุนตัวรอบหนึ่งแล้วปึ๊บ ไม่เชิงเป็น superhero landing นะนี่แม่งยืนแบบเท่เฟี้ยวเลย และดูจากการดีไซน์ของชุดเนี่ย ผู้หญิงใส่แน่นอนละ ซึ่งผมก็เดาไว้ตั้งแต่teaser แรกแล้วว่าน่าจะเป็นชูรี่ น้องสาวของทีชาร่า นี่แหละ ไม่น่าจะเป็น character ตัวละครอื่นและที่มารับบทบาทนะครับของ Black Panther คนถัดไป โอ้โห ต้องบอกว่าน่าดูสุดขีดดูแน่นอน Day One จัดไป <laughs> ไม่พลาดนะครับ อย่างแน่นอนคะแนนความ hype ให้ไปแล้วเรียบร้อยตั้งแต่teaser สิบ เต็ม สิบ คะแนน คะแนนความคึกคักดีดดิ้นเนี่ย คะแนนเต็มกันไปเลย ไม่มีหักนะครับสำหรับเรื่องนี้ Wakanda Forever เออ แล้วก็เพิ่งนึกได้มีข้อมูลเพิ่มเติมมานิดหน่อยนะครับ จากบทสัมภาษณ์ของนักแสดง ที่แสดงเป็นเนมอร์ของเราเนี่ย เขาบอกว่าตัวละคร character ของเขาใน MCU เนี่ย เป็น mutant นะ เฮ้ยแม่งโคตรเฟี้ยว ก็ต้องรอดูนะครับว่าในบทในเรื่องในหนังเนี่ย จะมีการพูดถึง mutant มนุษย์กลายพันธุ์เนี่ย หรือเปล่า จะมีการบอกกล่าว Origins ต้นกำเนิดจุดกำเนิดของเนมอร์เนี่ย ด้วยไหมนะครับ เออ โอเค อ่ะ ท้ายคลิปนะครับ โปรโมทช่องเราบ้าง ตอนนี้ในช่องเราเปิดรับสมัครสมาชิกกันแล้วนะครับ Membership ใครที่สนใจช่วยเหลือช่องอยาก support ช่องอยากส่งกำลังให้ช่องอยากเป็นกำลังให้ช่อง อยากให้ช่องของเราดำเนินเดินหน้าต่อไปได้เนี่ย สมัครสมาชิกได้เลย link ในการสมัครวางไว้ให้ใน description และก็ในคอมเมนต์ปักหมุดของทุกคลิปอยู่แล้วนะครับ และเพื่อเป็นการขอบคุณสำหรับสมาชิกที่สมัครเข้ามาแล้ว ผมจะมีการผลิตคลิป Exclusive คลิป Member Solely เฉพาะสมาชิกเท่านั้น ซึ่งตอนนี้เนี่ยเริ่มเยอะแล้ว และในอนาคตเนี่ยจะมีการผลิตเพิ่มเติมอย่างแน่นอน และที่พลาดไม่ได้นะครับ ต้องขอขอบคุณทุกๆคนที่กดติดตามไว้ช่องเราเนี่ยเรียบร้อยแล้ว ขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่แวะเวียนมาเมาส์มอยคุยกันเสมอมา ขอบคุณมากมากมาก แล้วก็รบกวนฝากกด follow page Facebook เป้บัม link อยู่ใน description ของทุกคลิป หรือใครที่เพิ่งบังเอิญมาเจอกันคลิปนี้ คลิปแรกเลย อาจจะถูกใจกัน อาจจะถูกชะตากัน แต่ยังลังเลที่จะกดติดตามไว้ช่องเนี่ย ไม่ต้องลังเลแล้ว ทุกคนอย่าลืม subscribe กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ได้ แต่ต้องไม่บูลลี่นะครับ สวัสดีครับ พฤศจิกายนนี้ เจอกัน Wakanda Forever.